ครับผมผมจะเล่นเป็น หนูโจรสลัดครับ สายซาโบทาจหรือว่าสายก่อวินาศกรรม ที่สายเนี่ยสายถูกตั้งขึ้นมาเองนะ มันจะเป็นสายที่อัพเหรียญล้วนเลยมันจะแบบ เหรียญไว้ใช้โจมตีแมวเว้ยเหรียญมัน เจ็บพอตัวเลยนะ เราใส่แมวมาสักสิบครั้ง แมวมาสักแปด แปด ประมาณเจ็ดแปดครั้งก็น่าจะ แมวก็น่าจะล้มละ โดยที่สายหน่วยก่อวินาศกรรม มันจะมีเซตประมาณเนี้ย มันมีเซตก็คือนี่ทำลายกำแพง ปลดอาวุธ หนีเตลิดแล้วก็เสียสละที่ผมไม่เคยใช้เลย <laughs> เสียสละมันไว้แบบซาโบทาจเลย เหลือเลือดน้อยเลยไปช่วยเพื่อนให้แม่งได้ตัวแล้วไม่ไม่ทัก นม ตัวที่ซาโบทาจเนี่ยจะเป็น หน่วยที่ผมตั้งขึ้นมาเองนะ เพราะว่าซาโบทาจเนี่ย ผมเล่นไปโคตรสนุกเลยมัน แมวมันไม่ได้ไล่กินคุณอย่างเดียวคุณสามารถ ไล่โยนเหรียญได้ สามารถไล่โยนเหรียญได้ และคือข้อดีของหน่วยซาโบทาจหน่วยก่อวินาศกรรม <laughs> หกหก หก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 ห้า สี่แปดหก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 ห้า ว่าสมดุลนะ ซาโบ ใส่ซาโบทาจได้แบบ เร็วอย่างสนุกเลย คือมันโยนใส่แมว ถ้าคุณแบบ เก็บเหรียญดีๆ แบบสะสมเหรียญดีๆคุณสามารถล้มแมวได้เลยนะ และข้อเดียวของซาโบทาจ กดอาวุธผม แต่ตอนดัชชีไม่มีละ สายดัชชีละ ดูสาย ว่านี้นะมันเป็นหนูสายจะเล่นสายซาโบทาจ โดยที่สายซาโบทาจมันจะมีดีเนี่ย อะไรเหรอ มีโดยที่สายซาโบทาจเนี่ยมันเป็นสายที่แบบ เราสามารถป้องกันตัวเองได้ใช่ไหม สายจุ๊บป้องกันไม่ได้สาย engineer ของ jerry ก็ป้องกันไม่ได้แต่สายซาโบทาจเนี่ย เจอแมวปุ๊บหวานเจี๊ยบหวานยับ แบบคือ ซาโบ สายก่อวินาศกรรม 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 ที่ผมบอกเลยว่าการเล่นสายนี้ ตั้งเองนะ พอรอนี่ผมตั้งขึ้นเองนะอย่าดราม่านะว่ามันไม่มีสายเนี่ย คือผมตั้งขึ้นเอง สายเนี้ย อันอดิเรกหลักๆก็คือการแบบ ก่อวินาศกรรมแมว ตีแมวยับยับ การแบบก่อวินาศกรรมหลบจุกก็ตีแมว สวนกลับไป สายนี้ผมเล่นต้องโคตรสนุกเล่น กี้นี้แหละ ก็จบไป สายนี้เป็นสายที่โคตรโหดโคตรเลือด สายนี้ตีแรงไม่พอ สายนี้ตีแรงมาก สายเนี้ยมันคือสายที่โคตรเก่งเว้ย นึก